บอสเราซ่อมบอสเราเพิ่งพึ่งให้มันซัดมา
อะไรกันครับเนี่ย
ว้าห
เนี่ยู มันซัดลูกบ้องมาด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมันแปะมันแปะมันแปะระเบิดมันแปะเบิก อะไรหรอ แจงดิหินหมดแล้วเหี้ยแล้วหินเบิร์ดหินเบิร์ด
หินกูก็มดไอสัตว์หินกูก็มด
เลย
ไม่หินหมดเหรอ
เออมึงอะสักทีเหอะ
โหไม่ไหวว่ะ
ไอเหี้ยหินหมดละ
เฮ้ย มันแปะแก้วมันแปะแก้วมันแปะแก้ว
ไอ้มึงอุดฝั่งนู้นกูอุดฝั่งนี้
หรือดิหรือดิหรือดิ
มันจะทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกบ้อง
เออ เหลือไม้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เที่ยวมันจะตัดบ้องเข้ามาแล้วเนี่ย
เออ
เจริญพุทธมณฑลเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้อยู่ห่างยังฟวง ไอ้ที่ไอ้ส้มอัพหินดิ
อัพอัพอัพ
อัพดิไอ้เหี้ย มึงอือมึนจังวะมึงช้าจังวะ
โอ้โห โซโล่นะเมื่อกี้ปิดโซโล่นะ
เร็วๆโซโล่เหี้ยอะไรคนละอัน
อ๋อ
เร็วๆดิไอ้ส้มมันช้าเกินไอ้เหี้ยมึงฆ่ามันดิ
เฮ้ยแปลกแล้ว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 
ขาทิ้ง
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสติมีครรภ์ควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกิน 180 ปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดู กูลื้อให้มันตกมาได้แล้วมึงอุดได้เนี่ย
ใช่แด้
เร็วๆเหี้ยโดนเลดแล้วเนี่ยโฮ้ยตัด
จริงไหมเนี่ย
เอาดิรออุดเนี่ยรออุดเนี่ยเฮ้ยมันจะติดนี่มันต้องรื้อต้องขยับเตาออก
เอ้า กูรู้ละ มึงเห็นนะมึงเห็นบอกนี้ไหมมึงเห็นบอกนี้ไหมมึงลื้อเดี๋ยวกูยิงมึงลื้อเฮ้ยเหี้ยละมาอีกแล้ว
เอาไง
เฮ้ยมันเลท
หนึ่งลื้อบล็อกกลางบล็อกกลางบล็อกกลางเออลื้อ
เนี่ยนะ รื้อแล้ว
อุด
มหาอุดมหาอุดมหา
ไม่ใช่ไวสัตว์ เราต้องลื้อให้มันร่วงมานี่หรือบล็อกนี้บล็อกหัวกูนี่บล็อกหัวกูถ้าบล็อกนั้นไม่หลุดเอาบล็อกหัวกู
มันจะติดนี่แล้วมันจะไม่ร่วง เตาเนี่ย เฮ้ยเล็กเล็กน้อยว่ะ
Defend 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 ไอ้บอสซ่อมบอสซ่อม
โอ้ยพี่เหรอ
มาซ่อมมาซ่อม
ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้
เตียงเอาเตียงเอาเตียง
พี่หรือเอ้ยมันแปะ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  มันแปะรอปิด
อุด
อุ้ยแปะแล้วแปะแล้วติดป่ะเหลือ2บล็อกอะ
มึงไอ้บอสเออ
เกิด
เอามาเก็บมาเก็บมาเก็บ
พี่เติมเตียงหน่อยพี่
ปิด
ไอสัตว์กระจอกนี่
กูอัพสวนกูอัพใส่หน้ากูอัพใส่หน้ากูอัพใส่หน้า
สวยสวย
อุ้ยค้าง
สวย <laughs> นานชิบหายเลยไอ้สัตว์ <laughs> มีแค่หินกับไม้อะเหี้ยเลดจะของหมดอะกูบอกเลยอะ
พี่เบนซ์ขอแป๊บนึงไอ้เหี้ยปุ่มนี้
นอนเตียงได้ไหมเนี่ยเตียงได้
วางไม่ได้ตอนนี้ยังวางไม่ได้เลยเดือดอยู่
ทับกัน พี่เบนซ์แป๊บนึงปุ่มนี้ทับกัน
ปุ่มนี้ทับกันเหี้ยอะไร
ปุ่มเก็บเนี่ยไอ้เหี้ย เก็บ
ไอ้บอสกางเกงเหล็กกางเกงเหล็กกางเกงเหล็กเก็บเกงเหล็กเนี่ยหาเก็บดูเก็บกางเกงเหล็กเอา เอาหินมา สวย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 งี้ยาวๆมึงอยู่กับกูยาวๆไอ้สัตว์ไอ้หนูไอ้เบลมึงปล่อยตัวไปที่แคมป์ที่ไบโอแล้วมึงเอาเตียงเอาเตียงให้
ยอด
เอาเตียงให้ขุนแผนแล้วก็ให้มันครับ
ไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
แล้วผมมาถึงนี่แล้ว
มึงปล่อยตัวไปไบโอมีเตียงอยู่ไบโอไม่ใช่เหรอ
ผม มีปืนแล้วนะพี่ลุยที่ก่อน
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแปะแล้วแปะแล้วแปะแล้วพี่
กูรอ <laughs>
วน
พี่เบน
ลงมาตวงลงมาตวง
ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ
เมื่อกี้เห็นตัว
ไหนวะ ไปไหนวะ
อ้าว พี่ออยตาย
นี่อยู่นี่
หรือ
ว้ายว้าย ว้าย
ว้ายว้าย
ว้าย
<laughs> ไอ้สัตว์
ว้าย
ไอ้สัตว์มึงรู้จักกูน้อยไปซะแล้ว ของหมดดิไอ้บอสเดี๋ยวกูลื้อตรงนี้นะ
เฮ้ยพี่เนี่ยบนหัวผมอะ มันแปะ
เฮ้ยมันแปลไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอุดเอา
พี่ แปะติด
เออสวยสวยสวยหนูสวยหนูสวย
พี่หรือ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยตรงนี้แปะไม่ได้ ติด
ตรงนี้จะแตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเข้ามาฟันกูไอ้แม่เย็ดอะไรของมึงอะ
เฮ้ยพี่ตรงกลางโอ้ย
หุย เฮ้ยมึงกับกูเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลย
เอากูเต้นโชว์มึงแล้วกันหนึ่งที
ตรงเตาจะแตกฮัลโหล
ลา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 
หลังคาเตาจะแตก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
หลังคาเตาเหรอซ่อมได้ดิ
อืม
บัฟ
ซ่อมเลยเดี๋ยวฟาร์มหินให้
ไปฟาร์มหินมาไปฟาร์มหินมาไป
เรื่อย
เร็วเร็วเฮ้ยเผาเหล็กอยู่ยี่นี่เผาเหล็กอยู่
ฟาร์มหินมาไปฟาร์มหินมา ไปฟาร์มหินมาไปฟาร์มหินมา
ๆเออ
เผาเหล็กอยู่
ไปฟาร์มหินมาไปฟาร์มหินมาไอ้สัตว์กูบอกเลยยาวๆมึงอะ
จะได้เหล็กแล้ว
ดูที่นอน
อยู่กับกูยาวๆ
ดูที่นอนดีๆนะเว้ยที่นอนอ่ะเดี๋ยวที่นอนไม่มี
มึงจะเอาไงมึงจะเอาไงต่อมึงจะเอาไงต่อเฮ้ยมึงจะเอาไงต่อหมดยังอ่ะหมดยัง
มีอีกอ่ะเปล่า
ได้ปืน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 
เออเอาได้ปืนได้ปืนไปได้
พี่เบลอยู่ไหน
ได้เต็มเลย
ปืนมึงเอาไปเอาปืนไปทำแคมป์ดิมึงทำแคมป์เล่นดิเบล เอาให้ตายแล้ว
ติดบล็อกติดบล็อก
พี่เบลอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันซัดบ้องมาสปากี้
นี่ซัด
ส
บนหัวเรา
เบ
ปากี้
ซัดบนหัวเราอุ้ยดีนะผมเมื่อกี้ผมทำบล็อกเหิน
ลเดี๋ยวไปหาเล่นด้วย
พี่
พอดี
เออไอเบล
เบลอยู่นี่
ติดไม้ติดไม้มันติดไม้
มึงเอาปืนให้ไทยมึงเอาปืนให้ไทย
ติดไม้พี่ติดไม้เมื่อกี้ผมทำบล็อกเหินติดไม้มันติดไม้
ใจเย็นดิพี่
ใช่ปะสวยสวย
มันซัดบล็อกติดไม้
สวยมึงกูกับไอ้บอสกันบ้านเองพวกมึงบวกกันเลย
ถามอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อาบาล่างมีผ้าปะทำเตียงให้มันดิ ไม่มีผ้าเลยว่ะทายน้อง มันเดือดนะมันเดือดนะมันโกรธเกรี้ยวนะมันโกรธเกรี้ยวนะเดี๋ยวไม่แตกนะบ้านหินนะเฮ้ยไอ้บอสไอ้สัตว์ อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเสือบาร่างเลย
กดยิกเลยนะกดยิกเลยนะ
ห้า
ค้างนะค้างนะ มันเลทตรงไหนวะ
สัตว์นี่ไงผนังนี่ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ออยมีตัวข้างนอก
เอาหินเอาเหล็กมาให้กูกูอัพเอง อัพได้ไหมเออ
วิกกี้ วิกกี้
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ทะลึ่งเหรอ
เฮ้ยพี่บนหัวผมบนหัวผมนี่เห็นไหมไปซ่อมก่อนซ่อมก่อน เฮ้ยเชี่ยซ่อมไม่ได้พี่สองบล็อกนี้
เอ้ยใครขอตีมา
กูเอาทีละบล็อกนะเอาทีละบล็อกนะ
เอาบล็อกไหนก่อน
บล็อกหัวมึงอ่ะ
โอเค
ผม
1 2เอา
ดูดิ
ฮะ
หรือ
เฮ้ยเหี้ยมันล่วงมันล่วง
ก็ดูดิ
มัน
เฮ้ยปิดไม่ได้ปิดไม่ได้โอ้ย
ชื่อมันไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้น
เชี่ยเกือบไอ้เหี้ยตัว M4 อยู่ข้างบน
ตีพี่เบลปะล่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบไอ้สัตว์
ไม่ใช่เออตีเบล
ตัว M4 อยู่ข้างบนนะ
เอามา
รับดิ
ใช่เหรอ
เออตัว M4 อยู่บนหัวเราเลย
รับดิ
ขอหน่อย
เอาตรงนี้ไหมเอาตรงนี้ไหม
ขอหน่อย
ได้อยู่อะระวังละ
อยู่ขอแอนหน่อยนะ
ไม่มีเอ้ยไอ้ท้ายได้เตียงว่ะเอาปะเนี่ย มึงมามึงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะไอ้เหี้ยมึงไม่มีบิวอะ
เนี่ยผมเกิด
กูรื้อบิวไม่ได้ด้วยเชื่อมแน่ไอ้เหี้ย
ไม่ อยู่ข้างนอกไง
หรือเหี้ยนี่ออกดิเกะกะเราอะ
อ๋อไอ้เบลไอ้ท้ายมายิงให้กูดีกว่าว่ะกูว่านะเอาไหมมาไหม เดี๋ยวกูอุดไก่บอสมึงยิงโอเคปะ
ก็คือทำอย่างนั้นแต่แรกแล้วอะ
กูเพิ่งคิดได้ไงมาปล่อยตัวมา
เฮ้ยพี่หรือตรงนี้ได้หรือตรงนี้ได้
ไป อยู่ไหนกันนะอยู่ไหน
เนี่ยบนหัวเนี่ย
กูมอบแล้วมา
ไม่มีใครไม่มีใครพี่เร็วเร็ว
พี่อยู่ไหนอยู่อาบาปะ
ไอ้ท้ายเอาปืนมานี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ไม่มีใครเลยเนี่ยกระโดดส่องแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ไม่มีใครตรงนี้ไม่มี
ไอ้อิงเป็นไงวะตรง airport มีชื่อขึ้นไหม
ไม่มียังไม่มี
airport ไอ้กิม
ลอง
เฮ้ยเล
เล น
น
นี่ฟังผม
เออกำลังทีมงานคุณภาพกำลังมา
โอ้ซ่อมแซมแล้วครับซ่อมแซมทีมงานคุณภาพซ่อมแซมเรียบร้อย พี่ผนัง
เอาเตาเล็กวางอีกดิเตาเล็กวางอีกดิเฮียเผา เลขเผาเลข
เฮ้ยอยู่ดีอัดบ้องเฮ้ยประตู
เออรู้ละรู้ละ ไอ้บอสซ่อมหนึ่ง
นี่เหล็ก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 
ไม่มีเหล็กไม่มีเหล็ก
ไม่มีเหล็กไอ้เฮียไม่มีเหล็กคลิปหายแล้ว
รอปิดรอปิดรอปิด
กูปิด
โอเคโอเค
มึงช่วยกูดิ
ก็กดช่วยกันอยู่เนี่ย
แปะระเบิดแล้วแปะระเบิดแล้ว
ค้างว่ะ
ประตูสวย
ความเร็วเป็นของปีศาจไอ้น้อง
ข้างบนข้างบนข้างบนอยู่ข้างหลังตัวนึง
ข้างบนข้างบนลงข้างบนลง
ความเร็วเป็นของปีศาจเนาะ
ความเร็วเป็นของปีศาจถ้าความป่าดเราจะเป็นของปีปี้
ไอ้จิกกี้
คิว
ไอ้สัตว์แล้วไม่เก็บชุดเหล็กล่ะ
ไม่มีไหนไงชุดเหล็กอ่ะเอาเจอแล้ว
ตายหมดที่อะไรกูออกไปยังไงล่ะไอสัตว์กูกันบ้านอยู่
เชี่ยมออกไม่ได้วะ
มึงหาเก็บดิชุดเหล็กเนี่ย
เก็บแล้วเก็บแล้วออกทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวย้ายเตียงไปฝั่งนู้นย้ายเตียงไปฝั่งนู้นให้หมดเร็วเร็วย้ายเตียงไปฝั่งนู้นย้ายเตียงไปฝั่งนู้น
ทำไม
เออตรงนี้มันโล่งไปตรงนี้มันไม่มีอะไรกันเลย ไปย้ายไปหมดย้ายไปหมด
เฮ้ยผมอยากออกไปช่วยพี่เบลว่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ปิดตาย
กูบอกแล้วไอสัตว์อย่าเข้ามาข้างใน มึงไอเบลเข้าไหม
ผมก็บอกแล้วเดี๋ยวผมไปข้างนอกผมเกิดใกล้เมื่อกี้
เรียบร้อยไอเบลตายแล้วไอท้ายออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
ท้ายออกไปหนึ่งเนี่ยกูลื้อไอบอสอัพ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูไม่มีกัน
เอาดิเอาไป
มันจะตายแล้วเร็วยิง
ไอบอสอัพดิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยติดเชี่ย
เว้ย จอก
เดี๋ยวพี่เลยผม เชื่อมันอยู่เต็มเลยผมแบบใกล้จะออกข้างหลังว่ะ
ปิดปิด เห็นปิดดิ
กูทำได้แค่เนี้ย กูทำได้แค่เนี้ย
นึงตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักขี้อะไรปืนหมดแล้วไอสัตว์เอาดิออกไป
หรือ
ไอบอสหรือบอสหรือ
ได้หรือละ
โหเชี่ยติดหมดเลยนี่หว่า
ออกเถอะไม่ต้องทำแล้ว
ชัดเจนไหมไอสัตว์
เฮ้ยแล้วพี่เบลไม่ตายวะ มันไม่ทำอะไรพี่เบลเว้ย
เมื่อกี้ฟาร์มอยู่แล้วโดนยิงตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยยุหน่อยโยยุหน่อย กดเสบียงอยู่นี่ดิ
Supplies are here.
หินน้อยหินน้อย
หินน้อยดิเหลือ600อ่ะ
พี่เว้นเมื่อกี้ผมไปเก็บศพมา ลูกบ้องประมาณแถวนึง
แล้วมึงไม่พูดที่อะไรเลยไอ้สัตว์เงียบกิ๊บ
ไม่จะเอาออกไปเก็บแล้วซัดบ้องแรกไปเลย
ไอ้เหี้ย เออจะได้ออกไปหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยจะได้ออกไปหมดแล้วก็ตายแม่งให้หมด ไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้วแหยงแล้วอ่ะ
โอ้ละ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 
มันบอกว่าการบ้านเก่งกันจังไว้พวกเนี้ย
อะไรอ่ะอันนั้นเหรียญบล็อกเดียวอะปิดแล้วทำอุ้ยไอ้เหี้ยนี่พี่
เห็นพี่ละ
มีแอคอยู่มันยืนแอคอยู่
ไม่เป็นไรระวังเตาเลย วางเตากวนตีเลย
พี่เว้นพี่เว้น
เผาต่อไอสัตว์ <laughs> เอาเหล็กมา
พี่เว้น
เฮ้ยพี่มันล่วงมันล่วงมันล่วง
ล่วงไหน
เรียบร้อยโดนกูขัง
เฮ้ย
ขังเหรอ
ว้าว
กี้ใครมากี้
ว้า ว
ข้างบนนี้มีศพอะไรวะเนี่ย
surprise motherfucker
ลื้อไหมลื้อไหม
มันหรือทำไมเรา มีระเบิดไหมล่ะ
เอาลื้
เปิดปิดเตียง
อให้มันเข้ามาไงกูมีมีดอะ
บอกก็มี
เอาดิคนละทีปะล่ะไอ้
แต่เราไม่เอาแต่เรามีระเบิดหรือเปล่า
ทายกันไหมทายกันไหม ระเบิดมีป่ะมีระเบิดป่ะระเบิดถังอะระเบิดถังไง มีป่ะ
กี้
สักลูกดิ
กี้กี้มันมีบอดี้ถังหนึ่งนะ ถังหมดนะ
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีปืนป่ะวะเฮ้ยมีสปริงอะใครครับใครครับปืน
นี่ป้อมปืน
อยู่ไหมอีก
ป้อมปืนหรือแล้วปิดหรือแล้วปิด
เฮ้ยไหนไหนไหน
เออมีกระสุนอยู่นี่ว่าไอ้สัตว์เปิดดิเปิด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมโมเองผมโมเองผมโมเองให้ผมอยู่
เฮ้ยเบาๆก่อนดิ
ให้ผมอยู่
เบานะ
ให้ผมอยู่ถอยไปถอยไป
ถอยถอยถอยท้ายถอย
พี่ท้ายถอยพี่
ท้ายถอย ไอ้บอสกูรู้แล้วทำไง
พี่ก็ขังผมไว้กับมันแล้วผมรื้อ
ทำเหินทำเหินทำเหิน ไอ้ท้ายหลบมาท้ายหลบมามึงหลบมาทางกูนี่ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ดิติดเตา
อ๋อ
เอาเตียงให้นะ
ขยับดิ
เดี๋ยวต้องขยับเตียงต้องขยับเตียงมาตรงนี้กัน ปั๊บแล้วก็ขยับกลับ กดเรียงก่อน
ปึ๊บ
เดี๋ยวอ่ะเรียบร้อยได้ยัง
ไอ้บอสท้ายลงมาท้ายลงมาท้ายลงมา
ไหม
ไอ้อิงเสียงไม้สะท้อน
พี่ทายลงมาพี่ พี่ทาย
ไอ้ท้ายออกมา
ถอยมาพี่
คือจะติดประตูบานเลื่อน
ไม่ได้แปะไม่ได้
เอาติดตรงนี้ไงเอา
มันก็แปะอย่างนี้อ๋อไม่ได้นี่หว่า
แปะไม่ได้
งั้นปิดบล็อกครึ่งก็ได้บล็อกเต็มก็ได้เนี่ยแล้วก็รื้อ
จะติดประตู จะติด
นี่ไง
แล้วเอาผมอยู่
ติดหน้าต่างนี่ไงไอ้สัตว์แล้วก็ดูมันซะมีลูกกรงปะคาบดิลูกกรงมึงก็คาบได้ไอ้ควายเหล็กเอาไป เนี่ยเหล็กเอาไป200เนี่ย
ไหนอะ
ชื่อไม่ขึ้นนะระบบ โอเคเดี๋ยวตาม
ได้ยังได้เหล็กยัง
ประตูบานเลื่อนติดไม่ได้เหรอวะ
ครับแล้วครับแล้ว เอาพี่เว้นทิ้งเหล็กคืนแล้ว เอ้ยเอา
เฮ้ย
เกิน
ครับลูกกรงครับลูกกรง
ครับแล้วพี่
จะดูจะดูจะดู
เชี่ยติดประตูบานเลื่อนไม่ได้นี่หว่า
โอเคลองใหม่
มึงอย่ามาขวางดิเดี๋ยวมันอุดไม่ได้มันติดตัวคนนะมึงอยู่กลางๆดิจะดูก็อยู่กลาง
มันติดลูกกรงแล้วรื้อได้ใช่ปะ
ๆหรือได้
ทายทายชุบทายชุบให้น้อง
หรือ เออว้าว
ใช้มัน
อามอลาโก <laughs> คิติโตมีอะไรปะ
ไม่มีที่อะไรเลย
ไหวอ่อนนี่หว่า
อ้าว
ลงไป
อามิกิโตะ
ว้าวฮู
กอบกูโอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยค้างไปเลย
ไอสัตว์ ไอสัตว์ไอสัตว์โหเกือบไปแล้ว บอลเราซ่อมบอลเราเพิ่งพึ่งทำซัดมา
อะไรกันครับเนี่ย
ว้าวฮู
มันซัดลูกบ้องมาด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมันแปะระเบิดมันแปะเบิก อะไรหรอ แจงดิหินหมดแล้วเหี้ยแล้วหินเบิร์ดหินเบิร์ด
หินกูก็มดไอสัตว์หินกูก็มด
ไม่หินหมดเหรอ
เออมึงอะสักทีเหอะ
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ไอเหี้ยหินหมดละ
เฮ้ย มันแปะแก้วมันแปะแก้วมันแปะแก้ว
ไอ้มึงอุดฝั่งนู้นกูอุดฝั่งนี้
หรือดิหรือดิหรือดิ
มันจะทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง
เฮ้ย เฮ้ยเหลือไม้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมันจะซัดบ้องเข้ามาแล้วเนี่ย
เออ
เจริญพุทธมณฑลเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้อยู่ห่างยังห่วง ไอ้ที่ไอ้ส้มอัพหินดิ
อัพอัพอัพ
อัพดิไอ้เหี้ย มึงอือมึนจังวะมึงช้าจังวะ
โซโล่นะเมื่อกี้
เร็วๆโซโล่เหี้ยอะไรคนละอัน
โซโล่นะ อ๋อ
เร็วๆดิไอ้ส้มมันช้าเกินไอ้เหี้ยมึงฆ่ามันดิ
เฮ้ยแปลกแล้ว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 
ขาทิ้ง
ไอ้ส้มไอ้ทายมึงฆ่ามันดิฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิ
ยัง
มึงฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิไอ้เหี้ยมันเกะกะวะมันไปไหนแล้ววะ
ซ่อมแซมโอ้โหดีนะไอ้เหี้ยซ่อมแซมทัน
ไอ้บอสมึงกันไว้ก่อน
เฮ้ยไม่ไหวนะเหล็กนะสองไอ้เนี่ยสองบล็อกอะ
ไอ้เหี้ยเกะกะชิบหาย
ยากไปนะ โอ้พี่ไทย I love you too much
เอ้า
เอ้ยร้องโปร้องโปเว้ยร้องโปร้องโปเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฮกว่ะเฮ้ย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 แฮกเฉย
อัพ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 
มันอยู่ที่สไตล์ของน้องมันอยู่ที่สไตล์ของน้อง ฮ่าฮ่า
โอ้ยเหี้ย
เลดเป็นแสน
ไอ้เหี้ยโปรกันบ้านไอ้เหี้ยเอ้ยกูปั่นว่ะ
ไอ้โปกันบ้านลอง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 ดีลองดีบ้านหินเลดไม่แตกลูกบองลูกบ้องใดดงใดดง ลองไอ้สัตว์ลอง
ปั่นเกิน
ลอง
ไอ้เหี้ยมันโง่วะกูรู้ปิด
ไอ้บอสไอ้บอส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 เอาไม้เอาหินไป
พ่อมันเหรอ
เอางั้นพี่เอาไม้ไปทิ้งกันนะ
นี่หินไปหินไปหินไปไม้พี่มีไม้พี่มีเก็บไปเลยไม้พี่เยอะไอ้ไทยเอาไม้ไหม
โอ้ย ไม้มีเป็นล้านอ่ะ
เออพี่มีไม้พี่มีไม้
พี่น้องนี้เป็นล้านเป็นแสน
มาดิสัตว์มึงรู้จักเปล่าไอ้สัตว์
โอ้โหดูเอ้า
โคโหดูโออ่ะโคโหดูโออ่ะเออเหล็กหายบ้านนั้นอ่ะ300เอาไว้ครับปืนไงเอาไว้ครับปืนไอ้บอส
อุ้ยเหล็กอัพเหล็กเลยนะสองบล็อกเนี้ย
เอออัพเลยอัพเลยอัพเลย
ของ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยละชิบหายเราต้องทิ้งแคมป์นี้นะเนี่ยเราต้องไปแคมป์นู้นนะเนี่ย
งั้นผมไป
เออมึงไป
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เออไป
ได้ไหมฝั่งนู้นมีปืนเล่นปะ
เก็บหินไป
มีปืนอะ
มี
ไอ้ไทย
มีไหม
ออก
ไอ้ไทยไปเลยไทยไปเลยกูคนเดียวเอง
เราฝั่งไหนนะต่อบอสอะ
กูคนเดียวไปเลยไปเลยน้อง
หาชุดอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยพวกมึงอะ
ว้าว
พวกมึงไปกันเลยพวกมึงปล่อยตัวไปเลยมึงวางที่นอนให้มันดิไอ้บอสกลับมากันนี่บอสกลับมากันเดี๋ยวกูไอ้ไทยจะออกไป
กลับ
เออต้องงี้ต้องงี้ต้องทำงานเป็นทีมเอาของไปเอาของไปกันเอาของไปกันต้องทำงานกันเป็นทีมน้อง
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรแล้วอะไรแล้ว เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ตกใจเสียงทะลุมานี่คิดว่าแม่งโล่
ข้างบนเหรอข้างบนเหรอบอกดิ
พวกแตกกี่ฝ่ายเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้แล้วระเบิดแบบมั่วไปหมดเลย
เออ เลี้ยงกับไอ้บอสไปไหน
พวกแตก
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูจะไปหลอยไอ้สัตว์ ไอ้บ้องอะ
ผมว่า
บ้อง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 
ไหนวะไอ้เหี้ย
เลี้ยงกับไอ้บอสไปไหน
บ้านนู้นเปล่าวะบ้านไอ้ออยเปล่า
บ้านนี้นี่แหละระเบิดมันแตกข้างหน้าผมเนี่ยโอ้ยเหี้ยกี่ร้อยตัวเนี่ยโอ
หก้ตัวนะ
เฮ้ยมึงไหวกันไหมน่ะตรงนู้นอะ อย่านะของเยอะนะตรงนู้นอะไอ้เบลไปช่วยตรงนู้นไปเบล เบลช่วยตรงนู้นอยู่ปะน่ะ
เฮ้ยมันเอาถังเลดเว้ยเอาถังเลดเหล็ก
เอาล่ะ เอาทางเล่นเหล็กปั่นยังวะหมด
ไม่ข้างบนข้างบนมันฉลาดมันฉลาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอตัวกูเจอตัวเจอตัวกูเจอตัวนั่งนิ่งกูเจอตัวนั่งนิ่งเจอตัวนั่งนิ่งโอ้โหเยอะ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 
สีส้มแตก
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ย
ใครเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วบอสเหี้ยแล้วบอส เอ้าซ่อมไม่ได้เหรอ
พี่ตายเข้าไปพี่ตายเข้าไป
เฮียลูกหมดลูกหมดไอ้เบลเก็บเบลเก็บสวยเบล เฮ้ยลูกหมดไอ้เฮีย
พี่ตายเข้าไป เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้
ชิบหายแล้วท้ายลูกหมด
ล้างป้อม
ไอ้เบลไอ้เบลเบลเอาเบลทิ้ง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 ลูกเบลหลัง ลูกหมด มึงเจอกู สัตว์เกือบไปแล้วเบลสวนลูก
พี่ทายออกเปล่าพี่ทายออกเปล่า
ไอ้บอสมึงลื้อให้กูออกไอ้บอสมึงลื้อให้กูออก
ไหนอะหรือไหนอะ พี่เบนต้องไปข้างบนอะเปีย เนี่ยตรงนี้
ตรงกลางตรงกลางหรือตรงกลางตรงนี้ออกได้
ไหนอะ
นี่อย่างนี้
โก้หรือเลยนะ
ปิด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 
เดี๋ยวขึ้นไปทำข้างบนละ
เออกระสุนมันเยอะแบบนี้วะปืนอะไรไอ้เหี้ยปืนไอ้เบลมึงเก็บปืนไปหมดเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงเหลือให้กูสักอันก็ได้หรอก
บ้านแล้ว
โอ้ยแค่ได้แค่กดมืออยู่ เบลไอ้เหี้ย
ปิดบ้านปิดบ้านแล้วปิดบ้านแล้ว
เหี้ยอะไรของมึง ของกู ไปนอนในสัตว์ดาวอังคารมึงไงเหี้ยไปเลอะเทอะไกล หายไอ้เบลปืนมาแบ่งหน่อยดิ เอาปืนดีๆมาแบ่งกูหน่อย เหี้ยอะไรเลอะเทอะไอ้สัตว์ไปนอน อุ้ยลูกบ้องขาวอุ้ยซีโฟ อุ้ยกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน กลับก่อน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  ไอเบลมันไม่พูดวะมันเป็นเฮียอะไรอ่ะ ไอ้ท้าย เงียบอีกแล้วแต่ละตัวไอ้เฮียเจริญพรละมึง
ไทยไทยไทย
ไอเบล
พี่ได้ปืน AR มา10 กระบอก
10เหรอเอามาแบ่งดิไอ้เฮียมึงเงียบทำเฮียอะไรเนี่ย
ข้าวแบบนี้
ไอ้เฮียถอยเลยถอยเลยกลับไปแอร์เลยกลับไปแอร์ไปแอร์เลยไปแอร์เลยไปแอร์ไปแอร์มึงมาแบ่งดิมันอยู่ไหนวะไอ้เฮีย
ไปหมดผมกันได้
มันอยู่ไหนวะไอ้เบลมึงอยู่ไหนวะ
โอลี่โอลี่โอลี่
พี่ได้แม่บ้องมาหนึ่ง
ไอ้เบลมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เฮียนี่เก็บอยู่คนเดียวไอ้สัตว์เลยมาบอกกูดิอยู่ไหน ได้ไอ้สัตว์ได้ ได้แล้วแต่มึงนะ ฮัลโหลไอ้เบลมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์เลยมึงไม่แบ่งปืนกูเลยอ่ะไอ้เวน
ได้แม่บ้องปืน
เออได้ซีโฟมาอยู่กับกูเร็วเอาปืนมาแบ่งกูเล่นหน่อย
โอ้ยผม
มึงหนีมาไอ้เฮียอะไรไอ้ท้ายกลับมาเลยท้ายขนของมาหมดเลยกลับไปเราไปกันทั้งหมดเลยเร็วๆไปให้หมดเลยปล่อยมันทิ้งไว้นั่นแหละ เร็วๆเร็วๆเร็ว
พี่ชายตามมา
เร็ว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  ไอ้เบลไอ้เฮียเบลไอ้เฮียตีกูดิ ไอ้หนูปืนในแคมป์นู้นมีกี่อันปืนในแคมป์นู้นอ่ะ5 กระบอกใช่ปะไอ้เบลอยู่ไหนอะมึงไม่เอาปืนแบ่งพวกกูวะไอ้สัตว์ หวยเมื่อกี้กูวิ่งไปเก็บไม่ทันไอ้เหี้ยมึงดูดไปหมดเลยเวนไม่เหลือสักกระบอกเลยไอ้เหี้ย ได้แต่ซีโฟมา ได้ซีโฟลูกบ้องขาวมาลูกนึงแล้วก็ถังอีก13เหี้ย ไป
เดี๋ยวโอลิมี
ไอ้บอสเดี๋ยวตามมาที่หลังนะ โอเค เอากลมือไหมไม่ต้องหรอกแค่นั้นนะพอละ
ไม้หินเหล็กก็พอ ชื่อขึ้นสองตัว
นั่นเนี่ยมาทางกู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 จริงด้วย ลงถนนว่ะ เฮีย
ขี่เลาะถนนแล้วตัดเข้าหัวเมือง ทางกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
ลูกนี้
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิบนหัวแล้วนะ
พี่กี้รอผม
ตึ้ม ตัวนี้ยิงล้อแตกดิ
พี่กี้รอแป๊บรอแป๊บพี่ รอ
ปุ้ม
มา แล้วก็เดินเลยไป
โดน